ไล่รถแล้วนะครับทุกๆคนคือวันนี้พี่จะเอามังกี้คือเราจัดหมดเลยครับทุกคนนะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูการซ้อมของเราว่ามันจะเป็นยังไงซุปเปอร์ดิ้งเปิดคันเร่ง
เฮ้ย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 
สปริงวาล์วล้อสปริงวาล์วล้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย จาน
อายุ
มันคนเร็วผ่านได้ตกใจเลยอ่ะ
ความเร็วดูความเร็ว
33
43 อาจารย์
เย็นลูก
เลยแค่อยากเจอไอ้เหี้ย
เย็นเลย
โอเคครับทุกคนแล้วก็พบกับผมอีกแล้ววิตรามอินทรา 360 องศานะครับทุกคนนะวันนี้ก็มันถึงฤดูกาลการไล่รถแล้วนะครับทุกคนคือวันนี้พี่จะเอามังกี้มาไล่เราไล่ในถนนปิดกัน แล้วก็มันเดี๋ยวก็จะบอกก่อนว่าที่จะมาไล่เนี่ย เราจะมาไล่กันเพราะว่าถึงฤดูการแข่ง มันถึงฤดูการแข่งมังกี้แล้วถ้า เราไล่เสร็จปุ๊บอะมันก็จะ พี่อาจจะยังไม่ได้ลงหรอกเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ที่
20
20มันจะแข่งวันอาทิตย์ที่
Okay.
21 ก็จะเป็นพรุ่งนี้ อาจจะต้องไปลงหลังวันที่แข่งเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ให้มาชมก่อนบรรยากาศการไล่รถของเราว่ามันจะเป็นยังไงที่ลงก็คือเอาง่ายๆคือพี่ลงลูกรุ่นนะครับ56 61 63 แล้วก็
ไม่มี 66
66แล้วก็โอเพ่นคือเราจัดหมดเลยครับทุกคนนะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูการซ้อมของเราว่ามันจะเป็นยังไงว่ารถมันดีไหมเมื่อกี้เราได้ทำการขึ้นไดโน่ที่บ้านช่างเอเป็นที่เรียบร้อยก็ มาโดยรวมว่าเอาเราปิดความลับก่อนคร่าวๆก็คือว่าถือว่าดีในระดับหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเรามาไล่เก็บลองขี่ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศกันนี่ตอนนี้คันนี้ก็เป็น56 56ชักเดิมนะครับนะ2วาล์ว ลองดูเดี๋ยวต้อง ซุปเปอร์ดิ้งเปิดคันเร่ง โอ้ยเย็ดเข้เป็นไง เอาไม่อยู่อ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เลือกส่งแล้วน่าจะคุมยากเลยทุกคน
เฮ้ยคันนี้ทีเด็ดเราเลยนะ
คันนี้มันทีเด็ดเลยบอกเลยม้ามันเลข3ไงมันก็เลยแบบ
โอ้ยอุบไว้ก่อนเนี่ย
แต่สเปคเครื่องแค่6ชัก2นะ6ชัก2 4วาล์ว
ใช่
มันก็จะแบบพยศนิดนึงอ่ะ โอ้ออกไม่ได้เหรอเฮ้ยเอาไงวะเนี่ย
แม่งเอ้ย
คือแบบประมาณว่า เราจะบอกว่าคือสภาพตัวรถอ่ะ มันสูง
พูดง่ายๆคือรถทัวริงอ่ะ
มันรถทัวริงแม่งเลยแบบทีเนี้ย
คันนี้ป่ะที่ไปน่านกับเราอ่ะ
คันนี้แหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สปริงวาล์วร้องสปริงวาล์วร้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
จาน
อายุ
มันโคตรเร็วผ่านได้ตกใจเลยอ่ะ
สัตว์ อะไรเงี้ย ไปนึกว่าจะรวยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเร็วท้ายเส้น 402 เมตรมันจะประมาณไหน
ฝากร้านพี่เอได้ไหมพี่ไม่มีคนอยู่วะพี่ฝากร้านเนี่ย
ได้ครับ มีคนอยู่สองคน
มีคนอยู่สองคนเลย
นี่ฮะเราไม่ได้ไดโน่ยังเอมาช่วยยังเอด้วยจบเลยนะเนี่ย
โห ขอบคุณช่างเอนะครับนี่
นี่ช่างเอไทยนะอย่าลืมนะ
เรามารบกวนยังเอแบบทุกวัน
ไปเลยนะฮะ 2 วันติดแล้วอะ
นี่ดูความเร็วดูความเร็ว
33
ทุกคนว่าเป็นยังไง 13.3
ความเร็วเกือบ150อ่ะ
ดูได้
13.3 402 เมตรความเร็ว 149
เฮ้
แต่เมื่อกี้เรามันเสียตอนเกียร์2นี่แหละ
ใช่เสียเวลาไป
รถมันคุมยาก
รถมันลอยผมบิดหมดเลย
ก็ต้องมีจุด2จุดอ่ะ
แต่หน้าโหดไปอยู่ แต่ทางมันโดดไปหน่อย
แล้วสรุปว่าเราจะ
ตรง นู้นดีกว่าไหม
ลงสเตอร์หรือว่าไง
หรือว่ายืน
รถมันตัดแต่มันไม่มันตัดมั้งเปิดรอบมันตัดเลยนะ
รถมันร้องกันเลย
มันไม่เชิงตัดพี่แต่รถมันร้อง
ร้องเสียงมันร้องไปแล้วนะ2-3
Okay.
ลงสเตอร์นะ
มันร้องแล้ว
ต้องลงสเตอร์ฟันหนึ่ง เป็น32น่าจะออกง่ายกว่านี้ด้วย
ออกง่าย
ความเร็วท้ายน่าจะดีกว่าป่ะ
โอเค
เพราะรถมันยาวขึ้นไงมันน่าจะกว่าดีกว่า
ว่า
น่าจะได้ท้าย
แต่มันจะยาวเกิน
เพราะมันไม่ลั่น
มันน่าจะได้รวบท้ายเข้าไปอีกใช่ป่ะ
เรื่อง ไม่ต้องซ้ำแล้ว
เดี๋ยวแกะ
โอเค
ต่อไป56ทุกคน
Okay.
ถือว่าดีเลยนะคันนี้ความเร็วท้ายแม่งโคตรเร็วอ่ะ
ความเร็วท้ายจุดหมายนะ
เมื่อวานความเร็วท้ายมัน140
เมื่อวานความเร็วท้ายที่เราซ้อมไว้ก็คือ100เท่าไหร่นะ
140 กว่า43 45เอง
143
แต่ในคิวสตาร์เราไหนบอกตัวเลขได้ไหมเมื่อวานเราวิ่งเท่าไหร่คันนี้เลย
ฮะ
เอาคันนี้เลย
แต่ทำไมเมื่อวานเวลามันเร็วกว่าความเร็วปลาย
เมื่อวานเราวิ่ง 13.1 อ่ะ
หรือมันแล้วแต่
31
ในลูก66นะชัก2ไปเดี๋ยวเราตัดไปดู 56 ดีกว่าพี่
อ๋อเวลามันถึงเร็วแต่ top speed มันไม่ถึงเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปดู56กันไป
เฮ้ยทำไมพี่วิทย์เป็นเด็กเช็ดยางอ่ะ
ฮะ
ทำไมเป็นเด็กเช็ดยางอ่ะ
56ชักเดิม
เอาชักเดิมนะครับ เรารี่ว่ะ
คือเหมือนเส้นทางไม่ใช่เหมือนไม่ใช่400อ่ะ อารมณ์แม่งเหมือนแบบเกือบโลครึ่งโลอ่ะ
วิ่ง แข่งโล แข่งโล
ไอ้นู่นเลยว่ารถมันยังไม่ยกเลย
เสียงหายอ่ะ
10เท่าไหร่15เท่าไหร่
คิดเล่นๆก็สัก15 15 2 15 3
แต่รถมันก็ไม่หมดนะผมว่า
47
นะ
ทั้งว่าหมดนะ
47
เอาเลยเอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่รันแรกอะนะ
คาใจเหรอ
ลองซ้ำเลยซ้ำเลยระบบหมด
มันไม่เบรกก็เลยดีคือลมมันดับปกติแค่นี้ดีหน่อย
เป็นไงนะ
แล้วพอเรากำคันอะลมมันดับ
อ๋อกำรถมันดับ
มันกำคันแล้วลมมันดับมันไม่ได้ลูกเบรก
เหมือนอยู่บนไดโน่อะ
แต่แรงกว่าคัน
แล้วเวลาเป็นไงเมื่อกี้วิ่งดีป่ะ
14 4 4 4 ผมไม่อยากคิดอีกรันนึง
14.4 โห
เอาซ้ำแรงเลย44นี่ไม่ใช่แล้ว
เอา 4-4อ่ะ
44เชี่ย56ก็ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเอา
ลองเอาซ้ำก่อน
โอเคถ้าซ้ำแล้วถ้ามันเวลาใกล้เคียงกัน
ยังกระตาเห็นบอกแล้ว
จบ เออโอ้พี่เมย์แม่นว่ะ
ของจริงเนี่ย
เออ
ธรรมดาเนี่ย
ไม่เหมือนรู้อ่ะพี่อ่ะ
เดี๋ยวดูรอบนี้มันจะ14เหมือนเมื่อกี้อีกเปล่า
ลองดู
ดูหน้าจากหน้ายิ้มแล้วน่าจะใช่อยู่
เอ้ย เอ้ย
แรงกว่าเดิมเย็ดเค14-3 ไม่ทัน
เย็ดลูก
เท่าไหร่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ยังเอาอ่ะ
310
เย็ดเคเป็นไง
14.31ความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
ความเร็วเท่าไหร่น่ะ
138
138
อุ
138ไอ้สัตว์เอ้ย
้ย
56นะมึงดูดีๆนะเดี๋ยวหาว่า
แต่มันเต็มก่อนเขาเส้นหน่อยนึงเลยรถมันร้องผม
จำสีแล้วดีๆนะ
ไอแดงมันเป็นนักสู้อ่ะบางคนแดงอ่ะคันเดียวแหละ
ก็เต็มร้อง
อะไรไม่ออก
โอ้โหประธานเมย์แม่นว่ะพี่อ่ะ
พอแล้ว
เก็บรถแล้ว
ไม่เดี๋ยวโพสต์ขิงแม่งเลยวันเนี้ย บอกว่าเนี่ยวิ่งแค่เนี้ย
ว่าแล้วแต่ผมบอกแล้วผมคิดไปแล้วไม่มีผิดเลยเครื่องนี้ไม่ต้องไปหมดเลย นะ ร้องไหนมันอย่างนี้แหละ56มันตึงเข้ามันต้องตึง มันไม่ตึงมันจะไม่มีพลังเขาลูกเล็กอะลูกเล็กมันใช้รอบวิ่งอย่างเดียวอะ
เนี่ย
ดีชีพไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเรากลับไปที่อู่ช่างเอเนี่ย
แรงจัดเลยแค่อยากเจอไอ้เย้ย
โอ้ เย็น ใจเย็น
ขอไม่หลับอย่างเดียว
เอาไป
ไปเราไปดูที่บ้านยังเอต่อเลยดีกว่าไป
เดี๋ยว โอเค
เอาหวายเปล่า หวาย
อาจารย์ครับ
ฮะ
ระหว่างทำรถ
ปลาสวาย
อาจารย์แอบมาทอดแหเนี่ย
พัก ก่อนพัก
พักเบรกนะ
ดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยเจ้าขึ้นได้ไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ดูด
ไม่ออกเย้ย
มันโอ้
กัดแหขาดแล้วมั้ง
แสดงว่าแหขาดแน่ยังไม่โดดออกขนาดเนี้ย
ใช่ โอ้ย ท้องว่ะท้องมาว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกับข้าวไปแจกนะที่สนามอ่ะมากินนะต้มปลานิลอ่ะ
ต้มปลานิล เฮ้ย
อุ้ยเยอะ
อุ้ย
เฮ้ยหลุดเต็มเลยพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย
พอดีเนี่ยแสดงว่าไอ้ที่โดดออกที่เลยเมื่อกี้ไอ้ยี่สกใช่ไหมไม่ใช่หวายหรอกผมว่า
หางแดงอ่ะ
โหกี่ตัวเนี่ย
โอ้ย
หลุดไปอีก3เมื่อกี้พี่ตัวใหญ่ด้วย
หรอต้มเนี่ย
ไม่เราบอกไม้เดียวคือพอแล้วนะ นี่ โอ้ยได้อยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปไล่รถต่ออันนี้แค่พักเบรก
เปื้อนหมดแล้วจะชูรถยังไงก่อนดีกว่า
โอเคทุกคนครับเราก็ ซ้อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้เราก็ไป test มาแล้วแต่แค่ว่าเมื่อกี้มันว่าง
วางเกิน
เลยไปหาอะไรกินกันประธานเมย์กำลังทำอยู่
เดี๋ยวเราดูไม่ได้เดี๋ยวสุดสัก
ต้มปลา
ทารุณกรรม
ก็เมื่อกี้ที่คันนึงที่วิ่งไปแล้ว
คันนี้เป็นที่น่าพอใจไหมพี่
คันนี้ ถือว่าโอเคนะเจ้าของรถเขา PS โจโจบา
ส่งเข้าประกวด
สมุทรปราการส่งเข้าประกวด 66ชัก2ก็ในสเปคกติกาคือ66ชัก3แต่เรา2พอ
แบกอีกแล้ว
แบก
ชอบอีกแล้ว
2พอ อันนี้ก็เวลาเมื่อกี้แหละ13นิดนิด อันนี้นี่
อาจจะเห็นที่สนามอาจจะเห็น12 นะพี่นะ
ใช่ นี่ดูคันนี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
คันนี้มัน 56นี่หว่า
เอ้ย เอ้ย เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
10โหเอาแค่ความเร็วพอ
ความเร็วดีกว่า
402 เมตร
โอเค138 อ่ะ
เอาที่หายเห็น16เห็น 14 3อีกโอ้ตายก็เป็นสเปคเครื่อง66ชักเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย เฮ้ย
56ชักเดิมดูท่อเล็กกระต้อยหนึ่งเห็นไหม ลิ้น CB 150ตามนั้นสภาพรถทัวริงครับ
ก็ รถก็สภาพเดิมๆนะมีบังโคลนท้ายครบไฟครบ
ใช่ เสร็จเรียบร้อยเก็บรถเดี๋ยวรถขึ้นรถ
เฮ้ยแต่แอบเห็นคันน้ำเงินเนี่ย
เฮ้ยคันน้ำเงินนี้เป็นความลับบอกเลย
เป็นความลับ
ไม่ซ้อมซ้อมแล้วหวดเลย
จอแล้วหมดเลยนะ เฮ้ยคันนี้สนามที่แล้วนี่หว่าพี่
สีสยามซัพพลาย ส่งเข้าประกวด66ชัก2เหมือนกัน เรียบร้อยไล่เรียบร้อยแล้วเอาไว้ก่อน
โอเค
อันนี้ก็
เฮ้ยคันนี้มันปีศาจนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ย ตัด3หลุม
ตัดสามหลุมระดับอะไรนะแบกว่ะงานที่แล้ว
ใช่ ก็ งานที่แล้วเราก็เอา 66 66 ชัก2เหมือนกันไปแบกโอเพ่น
63 6 เออว่าแบกโอเพนนี่หว่าพี่
ได้ที่3
ที่สามมา
ได้ที่3รอบนี้เราก็จะเป็นลง66ชัก2เหมือนเดิม สเปคเครื่องก็ประมาณนี้4วาล์วฝาไทยเดี๋ยวลองขึ้นปั่น dyno อีกรอบ2รอบแล้วเราเข้าไปวิ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราขอบคุณร้านช่างเอนะพี่นะ
ใช่เนี่ยวันนี้เรามาขึ้นที่ร้านช่างเอเหมือนเดิมครับช่างเออู่ไทยนะครับทุกคนนะวันนี้ถ้าไม่ได้ช่างเอเนี่ยถ้าไม่ได้ช่างเอเนี่ยแบบมาขึ้น
ไดโน่ ใช่ อยุธยา
dyno มาเก็บรายละเอียดก็ ไม่อาจจะไม่สำเร็จก็คือว่าเราช่วยกันคือพลังพวก
ใช่ โอเค
ทุกคนรวมหัวกันช่วยกัน แล้วเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ วันจริง
วันนี้คือวันที่21นะเราอาจจะหลัง
21
on air จากนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ 21 เราจะไปแข่งแล้วเดี๋ยว
Okay.
ใช่
ผมจะเก็บคลิปบรรยากาศที่สนามให้อีก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ว่า จะเป็นไง
แต่ก็เป็นคลิปหน้านะเป็นคลิปหน้านะโอเค
ทุกคน แล้วเป็นคลิปหน้า อาจจะลงเลยวันที่21ขึ้นไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยตัวนี้นี่ตัวขี่เลย
เฮ้ยนี่ตัวขี่เรา ไหนเรียกมาคุยหน่อยดิพี่สัมภาษณ์หน่อยดิ
ซุปเปอร์ลิง ไง
เป็นไงบ้างโห
ดูหน้าด้วยโถ ไม่ธรรมดา
ไง
ซูเปอร์นิ้งบอกว่าจิ๊บจิ๊บพี่ใช่ไหมลิง คันจิ๊บจิ๊บโถ
พูดน้อยแต่ต่อยหนักนะทำเป็นเล่นไปไม่พูดเขินอ่ะ
open เราก็จอดเรียบร้อยแล้ว open เราก็ไล่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ ใช่ก็
แค่ขอแค่ว่าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางคัน
ขอบคุณน้องมากนะที่มาช่วยเราเออมาช่วยเราขี่
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวซูเปอร์นิ้งก็เป็นคนคล่อมหมดทุกคันแหละครับ
นะซิ่งตั้งแต่ในท้องแม่ดีกว่าพี่เอ้ยของจริง
ทุกรุ่น ก็ตั้งแต่รุ่น 56 61 63
อ่าครับ
63ก็มีนะพรุ่งนี้ก็ลง
ครบอ่ะ
63จะเซ็ตเรียบร้อยไปแล้วจอดอยู่ที่ร้าน
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเรียบร้อยวันนี้ก็
ก็ ฝาก Facebook น้องเขาด้วยนะพี่
ซุปเปอร์ดิ้งไปฝากไปกดติดตามกันไว้
เออ ติดตาม
ขี่รถมาเนี่ยเห็นรถเขานี่
นี่นี่โอ้ อยากจะขิงว่ะ
โอ้ต้องรีบเล่นสิ่งนี้มา
เฮ้ยเออซิ่งตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ใช่ปะ
ตัดหญ้าเนี่ย
นี่อ๋อเอาอ่ะเอาอ่ะได้
จะไปแล้วให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะว่า
อ่า ใช่ฝากร้าน
ช่องวิทย์รามอินทรา360 องศาแล้วก็ร้านช่างเออุทัย
ใช่ โอเค
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้จัดการขึ้น
สถานที่ โน่นโน่นโน่น
dyno ให้
ไม่
test ให้นู่นช่างเอ
ดูดิ นี่นี่ดูข้างเอ
ตอนนี้ช่างเอกำลังเตรียมเตาให้เราอยู่เพราะว่าเราจะเพิ่งไปหว่านแหหลังบ้านอีกแล้วครับทุกคนได้วันนินมาหนุ่มประธานเมย์จัดการอยู่เราวันนี้เราก็จะต้มทำอะไรกินตามภาษาหรือได้รถเสร็จเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกินอะไรให้เรียบร้อยก็ฝากแล้วแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอเค